สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีวันที่ 21 กันยายน ปี 2568 นะครับเช้าวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีเหมือนเดิมนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนาวันที่ 22 กันยายน ปี 2568 นะครับก็จะเป็นสูตรง่ายๆเหมือนเดิมนะครับสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเก่านะครับมีการดัดแปลงนิดหน่อยนะครับนำมา modify ตามสถานการณ์นะครับเอาละครับมาดูวิธีการเปรียบเทียบนะครับจากงวดประจำวันที่ 12 กันยายน ปี 2568 นะครับมาเริ่มวิธีทำไปด้วยกันคิดไปด้วยกันนะครับวิธีการทำนะครับนำตัวเลข 6 ตัวของลาวพัฒนางวดนี้นะครับ ในงวดนี้จะได้เลข 000188 นะครับหลักพันเลข0นะครับนับลงมา 2 ตำแหน่งจะได้เลข 9 กับเลข 8 หลักร้อยเลข 1 นับขึ้นไป 1 ตำแหน่งจะได้เลข 2 นะครับหลัก 10 เลข 8 นับขึ้นไป 1 ตำแหน่งจะได้เลข 9 นะครับหลักหน่วยเลข 8 นับลงมา 1 ตำแหน่งจะได้เลข 7 นะครับตามเส้นสีเขียวที่โยงนะครับตัวเลขจะมีทั้งหมด 7 ตัวนะครับก็คือเลข 8 เลข 9 เลข 0 เลข 2 เลข 9 เลข 8 และก็เลข 7 นะครับตัวเลขในกลุ่มนี้นะครับจะเป็นตัวตั้งต้นนะครับนำมาจับคู่เป็นตัวเลขตัวเดียวตัวเลข 2 ตัว และก็ตัวเลข 3 ตัวนะครับจะแบ่งตามหมวดหมู่นะครับและก็จะไม่ได้จับคู่กันทั้งหมดนะครับมาดูเลขเด่นนะครับในตำแหน่งวงกลมสีแดงนะครับก็คือเลข8นะครับตำแหน่งนี้จะนำมาเป็นเลขเด่นในทุกๆงวดนะครับเลขเด่นจะได้เลข8นะครับแล้วก็ตัวเลข 2 ตัวนะครับใช้เลข8เลขเด่นนะครับมาจับคู่กับเลข0จับคู่กับเลข2จับคู่กับเลข9นะครับตามลูกศรเลยนะครับจะได้ 80 82 89 นะครับต่อไปมาดูการจับคู่เป็นตัวเลข 3 ตัวนะครับจะใช้เฉพาะเลข 82 กับ 89 นะครับที่เป็นตัวเลข 2 ตัวนะครับที่เราสร้างขึ้นนะครับนำมาจับคู่กับเลข 9นำมาจับคู่กับเลข 7นำมาจับคู่กับเลข 8 นะครับตามลูกศรเลยนะครับตัวเลข 3 ตัวจะได้ดังนี้นะครับก็คือเลข 829 827 828 899 897 898 นะครับผลของลาวพัฒนาวันที่ 15 กันยายน ปี 2568 นะครับตัวเลข 6 ตัวคือเลข 2 6 6 8 2 8 นะครับตัวเลข 4 ตัวคือเลข 6 8 2 8 นะครับมาดูตัวเลขที่ตรงกันกับแพทเทิร์นนี้นะครับ เลขเด่นก็คือเลข 8 นะครับตัวเลข 2 ตัว 82 นะครับตัวเลข 3 ตัว 828 นะครับตัวอย่างถัดมานะครับวันที่ 17 กันยายน ปี 2568 นะครับจะใช้เลข 6 ตัวในงวดประจำวันที่ 15 กันยายน ปี 2568 นะครับจะได้เลข 266828 นะครับ หลักพันเลข 6 นับลงมา 2 ตำแหน่งจะได้เลข 5 กับเลข 4 นะครับหลักร้อยเลข 8 นับขึ้นไป 1 ตำแหน่งจะได้เลข 9 หลัก 10 เลข 2 นับขึ้นไป 1 ตำแหน่งจะได้เลข 3 แล้วก็หลักหน่วยนะครับเลข 8 นับลงมา 1 ตำแหน่งจะได้เลข 7 นะครับ ตามวงกลมสีแดงนะครับเลขเด่นคือเลข4นะครับตัวเลข2ตัวนะครับ4 6 4 9 4 3นะครับตัวเลข3ตัวนะครับเหมือนเดิมนะครับทำตาม pattern เดิมนะครับจะใช้เฉพาะตัวเลข49กับ43มาจับคู่กับเลข5มาจับคู่กับเลข7แล้วก็มาจับคู่กับเลข8นะครับจะได้เลข495 497 498 435 437 438นะครับผลของลาวพัฒนาวันที่17กันยายนปี2568นะครับตัวเลข6ตัวคือเลข600543นะครับเลข4ตัวคือเลข0543นะครับมาดูตัวเลขที่ตรงกันตาม pattern ที่เราสร้างขึ้นนะครับเลขเด่นคือเลข4นะครับเลข2ตัวนะครับ43เลข3ตัว435นะครับตัวอย่างถัดมานะครับวันที่19กันยายนปี2568นะครับจะใช้ตัวเลข6ตัวจากงวดประจำวันที่17กันยายนปี2568นะครับมาทำตาม pattern เดิมนะครับ หลักพันนะครับเลข0นับลงมา2ตำแหน่งจะได้เลข9กับเลข8หลักร้อยเลข5นับขึ้นไป1ตำแหน่งจะได้เลข6หลัก10เลข4นะครับนับขึ้นไป1ตำแหน่งจะได้เลข3นะครับหลักหน่วยเลข3นับลงมา1ตำแหน่งจะได้เลข2นะครับตามวงกลมสีแดงนะครับเลขเด่นจะได้เลข8นะครับตัวเลข2ตัวนะครับตามลูกศรเลยนะครับจะได้เลข80 86 83นะครับตัวเลข3ตัวนะครับจะได้เลข869 862 863 839 832แล้วก็833นะครับผลลาวพัฒนาวันที่19กันยายนปี2568นะครับตัวเลข6ตัวคือเลข050862นะครับตัวเลข4ตัว0862นะครับมาดูตัวเลขที่ตรงกันตาม pattern นะครับเลขเด่นคือเลข8นะครับตัวเลข2ตัวนะครับ80ตัวเลข3ตัว862นะครับมาดูตัวเลขในงวดประจำวันที่22กันยายนปี2568นะครับจะใช้ตัวเลข6ตัวจากงวดประจำวันที่19กันยายนปี2568นะครับจะได้เลข050862นะครับมาเป็นตัวตั้งต้นในการหาตัวเลขนะครับหลักพันนะครับนับลงมา2ตำแหน่งจะได้เลข9กับเลข8นะครับหลักร้อยเลข8นะครับนับขึ้นไป1ตำแหน่งจะได้เลข9นะครับหลัก10เลข6นับขึ้นไป1ตำแหน่งจะได้เลข7นะครับหลักหน่วยเลข2นับลงมา1ตำแหน่งจะได้เลข1นะครับตามวงกลมสีเขียวนะครับเลขเด่นในงวดนี้จะได้เลข8นะครับแล้วก็ตัวเลข2ตัวนะครับตามเส้นที่โยงสีเขียวนะครับใช้เลข8เลขเด่นเป็นตัวตั้งในการจับคู่เป็นตัวเลข2ตัวนะครับจะได้เลข80 89 87นะครับเลข3ตัวนะครับจะใช้เฉพาะเลข89กับ87นะครับนำมาจับคู่เลข9นำมาจับคู่เลข1แล้วก็นำมาจับคู่กับเลข2นะครับเลข3ตัวจะได้เลข898 891 892 879 871 872นะครับสรุปตัวเลขกันอีกครั้งนะครับแนวทางของลาวพัฒนาวันที่22กันยายนปี2568นะครับเลขเด่นคือเลข8นะครับเลข2ตัวนะครับเน้นนะครับ80 89 87กัน85นะครับเลข3ตัวนะครับเน้นนะครับ898 891 892 879 871 872กันนะครับ859 857นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมเหมือนเดิมนะครับและผู้ที่กดติดตามใหม่ด้วยนะครับผมขอให้โชคดีกันทุกวันนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ